สวัสดีครับเพื่อนนักเดินทางนะครับ หลายๆคนคิดว่าถุงนอนเนี่ย เป็นอุปกรณ์ที่มีอย่างเดียว ให้ความอบอุ่นได้ ปูรองนอนได้แล้วก็นิ่มสบาย ไม่จริงเลยครับ เพราะว่าถุงนอนเนี่ยเขาจะใช้ ให้ความอบอุ่น แต่เวลาถ้าคุณไปนอนในเต็นท์นะครับ เจอหินมารู้สึกถึงหิน แล้วก็เวลาเรานอนเป็นนานๆเนี่ยนะครับ มันจะ ไม่ให้ความอบอุ่น เพราะว่ามันจะแบนลงไปนะครับ แล้วก็เราจะ ได้รับความเย็นจากพื้นขึ้นมาโดยตรง นะครับ แผ่นรองนอนเนี่ยมีประโยชน์มากสำหรับ นิ่มนอนสบาย แล้วก็ เป็นฉนวนกันความร้อนนะครับ จากตัวเราถ่ายทอดลงสู่พื้น หรือความเย็นจากพื้นขึ้นมาหาตัวเรา นะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ หรืองบประมาณน้อย ลองซื้อแบบนี้ไปลองใช้ก่อนก็ได้ครับ Thermarest RidgeRest ราคาไม่สูงเลย นะครับ นิ่มสบายนะครับ ก็เป็นโฟมธรรมดา นะครับ ที่ไม่ธรรมดาเนื่องจากว่า มาทดสอบกันได้เลยนะครับ เพราะว่า เรื่อง ให้ความ เรื่องให้ตัวนะครับ เรื่องการ กระจายน้ำหนักเนี่ยตัวนี้เจ๋งมากนะครับ แล้วก็ข้อดีของ RidgeRest อีกอย่างหนึ่งคือ เนื่องจากน้ำหนักเบาแล้วนะครับ คุณสามารถแพ็คไป หลังเป้นะครับ มีเป้อยู่นะครับ แบกไปข้างหลังเป้ได้เลย ไม่กลัวการ ทิ่มแทงจากหนามหรือ จากต้นไม้อะไรก็ได้นะครับ ที่จะมาทำให้มันรั่วนะครับ มัน อย่างนี้โอ้โหสุดยอดมากไม่ต้องกลัวรั่วแล้ว ไม่ต้องเสียดายอยากใช้อะไรก็ใช้โหเต็มที่เป็น ลองพื้นลองนั่งกลางคืนอะไรเงี้ยโหแม่ง
ก็ปกติอะคุณเมาหลับอยู่ข้างนอกก็ใช้ไอ้นี่ได้
สบายอยู่แล้ว ผมขี้เกียจเข้าเต็นท์อยู่แล้วเปเปอร์ก็ไม่ต้องนอนเนี่ยลองดูครับ ใคร ไม่มีนะครับ อยากจะลองหาซื้อใช้ดู RidgeRest Classic ครับตัวนี้ ก็เพียงพอนะครับสำหรับ มือใหม่ให้ลองไปใช้กันดูครับ โอ้สบายจริง